สวัสดีค่ะ เขาใหญ่สวยๆยั่วๆมาแล้วจ้า เห็นอีขนาดยืนอยู่กับพื้นนะเนี่ยยังขนาดนี้นะคะ นู่น เห็นเขาใหญ่ไหมคะ แล้วก็เป็นโครงการทอสคานาวัลเล่ตรงนู้นเลย แปลงนี้ดินเขาดีเชียวค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ วิวสวยไม่พอติดน้ำอีกต่างหาก วันนี้เมย์อยู่ที่บ้านหนองจอกนะคะ ตำบลโป่งตาลอง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ แปลงนี้มีความสูงจากระดับน้ำทะเล สี่ร้อยสาม ถึง สี่ร้อยเจ็ด เมตร โดยประมาณนะคะ เห็นวิวภูเขาไหม การเดินทางนะคะ เขาก็ห่างจากกรุงเทพมหานคร หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร โดยประมาณนะคะ จากถนนธนรัตน์ สิบห้า กิโลค่ะ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ยี่สิบ กิโลนะคะ แล้วก็ห่างถนนเส้นนู้นน่ะ เนี่ยเส้นที่เลียบเขาใหญ่มาก็คือเส้นเขาใหญ่วังน้ำเขียว สามศูนย์ห้าสอง นะคะ เพียงแค่ หนึ่งจุดหก กิโล แล้วก็โครงการทอสคานาที่เราเห็นนะคะ อยู่ที่ประมาณ สามจุดเก้า แต่ถ้าไปเข้าทางวาลาตาก็ไม่ถึงค่ะ สามกิโลกว่าๆ แปลงนี้เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดงนะคะ เนื้อที่ ยี่สิบเอ็ด ไร่เศษๆค่ะ ด้านหน้าจะติดถนนลาดยางกว้าง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เมตรนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะติดคลองเรือค่ะ รูปแปลงค่อนข้างจะสี่เหลี่ยมนะคะ แต่ว่าเขาก็จะมีความ ความเนิน ความโค้งสลับกันไป เนี่ย วิวสวยเชียว เห็นดินไหมคะ ดินดีนะคะ แล้วก็รูปแปลงเขาก็จะเป็นเนิน เป็นเนินย่อยๆในแปลงของเขา ทางทิศตะวันออกนู้นก็เห็นสวอนเล็กด้วยค่ะ แต่ข้อเสียนะคะ ข้อเสียก็คือด้านซ้ายมือของเมย์เนี่ยจะเป็นถนน เป็นถนนลาดยางเส้นหนองจอกสระน้ำใสนะคะ นั่นน่ะ น้ำไฟผ่านนะคะ แปลงนี้ ที่เมย์บอกว่าหน้ากว้าง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เมตร ก็คือมันจะเอียงอย่างเงี้ย ฟิง <laughs> พยายามทำให้เอียง กล้องไม่เอียงตาม ก็คือเขาจะต่ำกว่าถนนแต่ไม่น่าเกลียดค่ะ คือต่ำ slope ลงมาเรื่อยๆ ตามธรรมชาติของเขานะคะ แต่ว่าพอลงมาข้างในเนี่ยเขาก็จะมีเนิน มีมุมที่เป็นธรรมชาติ แปลงนี้เหมาะสำหรับทำโครงการนะคะ ซื้อไว้ทำเป็นบ้านพักตากอากาศก็ได้นะคะ ทำจัดสรร เพราะว่าวิวเขาสวย สวยมาก นี่ขนาดไม่ไม่ต้องบินโดรน ไม่ต้องถ่ายภาพมุมสูงเลย วิวยังขนาดนี้นะคะ แล้วก็ถ้าคุณมามองมาดูด้วยตาตัวเองเนี่ย เขาที่เห็นนะ มันจะชัดกว่านี้ มันจะเป็นประมาณนี้ อ่า จะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่ถ้ามองผ่านมือถือ มันก็จะเหมือนห่างๆ ติดถนนลาดยางทางด้านทิศเหนือนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เมตรโดยประมาณค่ะ ไฟฟ้าผ่านนะคะ ข้างล่างนั้นก็จะเป็นคลองเรือ ไม่เดินมาถึงท้ายแปลงนะคะ แต่ว่าตรงนั้นรกว่าจะพาไปดูน้ำซะหน่อย คือชะโงกมองผ่านพุ่มไม้ลงไปก็เห็นน้ำนะคะ คลองเรือนี่ข้อดีของเขาก็คือจะมีน้ำทั้งปี แต่ตรงนี้มันรก <laughs> เข้าไปถ่ายให้ไม่ได้นะคะ เนี่ยเวลาที่อยู่ท้ายแปลง เวลามองขึ้นไปก็จะเห็นว่าเป็นเนินเห็นไหมคะ นี่เป็นเนิน สวยอยู่นะ ติดถนนลาดยางค่ะ การเดินทางสะดวกเหมาะสำหรับทำโครงการนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแปลงที่สวยและน่าสนใจค่ะ จะขยายก็ได้นะคะ ได้เกือบ ห้าสิบไร่ ได้ห้าสิบไร่เลยถ้าขยายเส้นนี้นะคะ นี่ค่ะ เส้นนี้เมื่อไม่นานนะคะ ก็ไร่ละล้านหกขึ้นมาสองล้าน สองล้านห้า ปัจจุบัน เส้นนี้ไร่ละสามล้านเข้าไปแล้วนะคะ ใช้เวลาไม่นาน แล้วที่สำคัญก็คือจะโควิด <laughs> หรือจะยังไงก็ช่างนะ ที่ดินเขาใหญ่นี่ราคาไม่มีตก ถ้าจะรอว่าเขาใหญ่ราคาตกนี่ก็ค่อนข้างจะยากนะคะ ก็จะแปลกนะ ไม่ค่อยเหมือนโซนอื่นสักเท่าไหร่นะคะ อาจจะด้วยความนิยม ความต้องการด้วย แต่ถ้าจะเป็นราคาดีๆ ก็จะเป็นราคาที่เขาติดจำนอง ติดขายฝาก จำเป็นต้องเทขาย ซึ่งก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ บางคนบอกว่าเดี๋ยวรอให้ราคาลงก่อน นั่นน่ะ เห็นไหม ไม่ถึงปีจากสองล้านห้าขึ้นมาเป็นสามล้าน สามล้านห้าต่อไร่แล้วนะคะ ที่ดินเขาใหญ่นี่รอราคาลงค่อนข้างยาก นอกจากว่าคุณจะโชคดีเจอแปลงที่เขาติดขายฝาก ติดจำนองนั่นเองค่ะ แปลงเล็กแปลงใหญ่เรียกใช้บริการ Mewika ได้นะคะ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สอง เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ไปแล้ว เดี๋ยวเจอกับเมย์ได้ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ